เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับวันนี้จะเป็นคลิปเร็วนะสำหรับแนะนำการเล่นนะหลายๆคนเนี่ยประสบปัญหาในการลงตีด่านที่ 2 ในเทศกาลตรุษจีน เนื่องจากบอสฝั่งตรงข้ามมีความสามารถ passive ในการ heal เลือดที่โคตรจะเด้งเลยอะ damage หนักแค่ไหนก็เด้งเลือดคืนมาได้เดี๋ยววันนี้มาจัดทีมให้นะครับโดยตัวแนะนำที่จะใช้ในการลงนะ หลักๆเลยนะครับมีให้เลือกอยู่กัน2ตัวเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือจะเอาลงคู่ก็ได้นะครับลงคู่ก็จะใช้เวลานานหน่อยลงตัวเดียวก็ได้ก็วัดกันว่ามันจะติดหรือเปล่านั่นเองนั่นคือความสามารถในการตัดฮิวหรือห้ามฟื้นฟูเลือดครับสำคัญมาก ตัวที่มีความสามารถนั้นก็คือ บูไบครับโอกาสออกอยู่ที่ประมาณ 30-40% นะครับซึ่งก็ต้องวัดดวงกันหน่อยว่าจะออกไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับความสามารถออกเนี่ยโอกาสออกเยอะกว่า ก็คือผอ.ฟู่หลันเต๋อครับ2ตัวนี้นะครับปู่ใบ้ผอ.เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือว่าถ้าคึกใช้2ตัวก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจัดทีมแล้วกัน เราต้องการตัวเป็นตัว damage ไปช่วยทางด้านของ ถังเฉินนะถังเฉินโจมตีเบาไปก็จะเลือกเป็น หมาลมแล้วกัน ให้เกตต่อเนื่องฟื้นฟูเลือดด้วยอาถังซานครับ แล้วก็ มันใช้ได้หลายตัวที่เหลือเนี่ยคือฟรีสไตล์มากเลยอะคือฟรีๆเลยอะแล้วแต่เราก็ได้อะงั้น เรื่องเกรดเราอาจจะน้อยเกินไป จาน เอามาอสูรไปแล้วกัน อ่ะจัดทีมได้ประมาณนี้ครับ ทางด้านของการเตียนเนี้ยมันไม่ได้รับการ ที่เราจบไวนะขอแค่จบก็พอเราได้รับของรางวัลก็พอแล้วมา วิธีการเล่นครับไม่ยากครับสำหรับเซตพวกนี้ เร่ง turn ขึ้นมาเลยครับ ต้องทำให้ฝ่ายตรงข้ามน่ะโดนตัด passive แล้วก็โดนติดใบติดใบติดตัด heal อ่ะ ต้องโดนครับทำให้มันโดนสักอันหนึ่งอ่ะนะ ติด passive ก็ได้นะมันก็ไม่ heal เลือดเหมือนกัน ปู่ใบทักษะ4ครับ มาลงก็ทักษะ4เลยเป็นสายเป็น basic อยู่แล้ว ไม่ติดครับเห็นไหม ทักษะเนี้ยนะทักษะที่1อ่ะมันมีโอกาสติดแล้วก็ไม่ติดอยู่นะ ซึ่งเราจะไปหวังกับผอ.ฟู่หลันเต๋อครับ ทักษะ4ก่อน ติดไม่ติดไม่เป็นไรครับ คนเรามันก็มีโอกาสที่จะไม่ติดกันบ้าง เห็นไหมสีเหลืองสีเหลืองที่อยู่บนตัวศัตรูนั่นคือการตัด passive ครับความสามารถติดตัวจะไม่ทำงานผอ.ฟู่หลันเต๋อเป็นตัวที่เข้ากระดาษนี้ได้ดีกว่าปู่ใบอีกนะ แต่ว่าเอามาใช้2ตัวให้เห็นครับว่าเป็นไงบ้างนี่ครับ ตัด passive ติดตัวทั้งทีมผอ.ฟู่หลันเต๋อเป็นตัวที่ OP ด่านนี้นะ เลือกตัวเดียวก็ได้ไม่ต้องเอาปู่ใบมาก็ได้นะครับ เนี่ยเวลาเราใช้ทักษะที่1ครับนี่เห็นไหมรูปใบไม้โดนกากบาทครับ2 turn นั่นคือการที่โดนตัด heal การตัด heal คือทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ heal เลือดได้ครับ แล้วก็จัดการลงหลุมไอ้พวกนี้ไป นี่ครับทักษะที่1ของปู่ ผอ.ผู้หลันเต๋อครับ ตัดฮิวเหมือนกันเห็นไหมมันมีทับกันอยู่ไม่เป็นไรครับ แต่จารย์ชอบทักษะที่4ของผอ.มากเลยอะตัด passive ทั้งทีมอะ ตอนนี้ damage ตัวเดียวของเราเนี่ยก็จะเป็นหมาลมมากกว่านะ เขตแดนเทพสังหาร นี่ครับ ง่ายๆเลยอ่ะใช้ผอ.ตัวเดียวก็ได้อ่ะดิแต่ว่าปู่ใบตีธรรมดามีโอกาสติดหมื่นครับก็คือเอามา ก่อกวนฝั่งตรงข้ามแหละนี่ครับไหลเรื่อยๆครับ ก็เหลือฝั่งตรงข้ามให้เรายำแล้วไม่มีอะไรเลย ง่ายมากครับ เลือกใช้ skill กับตัวละครให้เหมาะสมนี่ครับ ติดทั้งตัด passive ติดทั้งตัดเลือดเหลืออะไรอ่ะตัวละครมันอ่ะมันทำอะไรได้อ่ะ นี่ครับตีธรรมดานี่ตีธรรมดาติดมึนไปตีธรรมดาจบแล้วครับเรียบร้อยหวังว่าจะเป็นวิทยาทานที่ดีให้กับน้องๆหลายๆคนที่กำลังติดด่านนี้อยู่นะครับเพื่อคว้า500เพชรของฟรีๆไป สำหรับคลิปนี้จานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะมาเร็วเค็มเร็วซ่อมเร็วบ๊ายบาย